ครับตอนนี้ก็เราก็ เดินขึ้น อุโบสถนะครับ รองเท้าจะถอดทางนี้หรือเปล่าข้างบนตรงนี้เนาะ
ตอนนี้ตอนนี้
เราก็ถอดตรงนี้ก็ถอดตรงนี้
เออว่าเย็นนี่ข้าวบุกกลางใน
อ่ะ บันไดขึ้น
ครั้งที่สองในการมา
เออ
เนี่ยครั้งที่สองก็มีบุญก็ได้มาแล้ว
นั่นแหละ มี สีแดง
ระวังทางลื่นนะฝนตกนะ
สาว คน หน่วย ครับ ขึ้นมา อ่า เป็นบันไดประมาณสักยี่สิบขั้นก็ไม่สูงชันเท่าไหร่ ขึ้นมาก็มานมัสการ พระพุทธรูป เป็นรูป ก็ทำด้วยด้วยอะไรเนี่ย ขออนุญาตนะด้วย ด้วยเร่ดีบุ